Good Book for Good Life หนังสือดีๆเพื่อชีวิตที่สดใส โดย ซี ซี ไอ สภาคริสตจักรในประเทศไทย จากหนังสือชีวิตคือการต่อสู้ ของสำนักพิมพ์สุริยบรรณ ปิยทะแปลและเรียบเรียง เรื่อง สัตว์โลกเปลี่ยนชีวิตคน เป็นเรื่องราวของนักข่าวสาวที่เธอเห็นการฆ่าลูกสิงโตทะเลเพื่อเอาขนอันอ่อนนุ่มไปทำเสื้อหรือเครื่องใช้ เธอเกิดความรู้สึกสะเทือนในใจ แต่เธอไม่คิดเลยว่าเจ้าลูกสิงโตทะเลเหล่านี้จะช่วยให้เธอก้าวพ้นปัญหาในชีวิตและเป็นอิสระ เธอเขียนเรื่องนี้ไว้ว่า เธอมือสั่นขณะที่วางหูโทรศัพท์ เพิ่งตกลงแน่นอนว่าจะทำอะไรอีกสองอาทิตย์ข้างหน้า นั่นคือบินไปโนวาสโกเทีย ในฐานะช่างภาพหนังสือพิมพ์ เพื่อดูความอัศจรรย์ของธรรมชาติที่ตรึงใจ เธอทราบเท่าที่ยังมีความทรงจำ เธอก็เหมือนอีกหลายๆคนที่หลงไหลและขวัญกระเจิง เมื่อนักธรรมชาตินิยมไบรอันเดวิส ได้ทำให้โลกสนใจต่อข่าวการทำลายล้างลูกสิงโตทะเลพันพินอย่างโหดเหี้ยมเมื่อประมาณ ยี่สิบห้า ปีที่แล้ว เธอเข้าร่วมโครงการช่วยชีวิตสิงโตทะเลทันที และเริ่มศึกษาเกี่ยวกับสัตว์โลกที่มีเสน่ห์อย่างจริงจัง เธอรู้ว่าฝูงสิงโตทะเลพันพินจะย้ายถิ่นฐานทุกฤดูหนาวเพื่อคลอดลูกบนแผ่นน้ำแข็งที่ลอยอยู่เหนือน้ำแถบอ่าวเซนต์ลอเรนซ์ แต่ตลอดเวลาหลายปีนักล่าสัตว์ได้ทุบตีลูกสิงโตเหล่านั้นเพื่อเอาขนอันอ่อนนุ่มของมัน และเพื่อต่อต้านนักล่าสัตว์เหล่านี้ไบรอัน เดวิส ได้ก่อตั้งกิจการท่องเที่ยวแบบสร้างสรรค์ขึ้นมา เรียกว่าเฝ้าดูสิงโตทะเล เธอรู้ตัวว่าสักวันหนึ่งจะต้องเข้าร่วม เธอติดต่อขอวิดีโอเฝ้าดูสิงโตทะเลและเอกสารอื่นๆ ต่อมาเมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่แล้ว ระหว่างที่พูดคุยกับเพื่อนนักหนังสือพิมพ์ เขาก็พูดถึงว่าเขาได้รับมอบหมายให้ไปทำข่าวเกี่ยวกับเฝ้าดูสิงโตทะเลที่โนวาสโกเทีย ทันทีที่ได้ยินเรื่องราวการเดินทางของนักหนังสือพิมพ์ เธอรู้แน่ว่ามันมีความหมายมากสำหรับเธอ และคงจัดการทุกอย่างได้แม้จะเหลือเวลาเพียงน้อยนิด เธอรู้ว่ามีที่เหลือสำหรับเธอในกลุ่มนักหนังสือพิมพ์ แล้วทำให้บรรณาธิการสองคนของเธอมีความสนใจเรื่องนี้ และเซ็นอนุญาตให้ไป พอขึ้นเครื่องบินขาวแดงขนาดใหญ่ของสายการบินแคนาดา เธอรู้สึกแปลกๆชอบกล นั่นหมายถึงต้องมีผลกระทบต่อชีวิตของเธอเป็นอย่างมาก แต่พอเธอลงนั่งก็เริ่มมีความกังวลเกี่ยวกับเรื่องพัวพันกับชีวิตของเธอเมื่อเร็วๆนี้ ตลอดเวลาสองปีที่ผ่านมา เธอมีความสัมพันธ์กับผู้ชายคนหนึ่ง ทั้งๆที่รู้ว่ามันไม่ถูกต้องสำหรับตัวเอง เธอชอบที่จะแบ่งปันชีวิตฝ่ายจิตวิญญาณความเชื่อทางศาสนากับผู้คนที่เป็นคู่ชีวิต ผู้ชายคนนี้เขาเป็นคนดีมากสุภาพ แต่เขาไม่เคยสนใจพระเจ้าหรือศาสนาเลย แต่อย่างไรก็ตาม เธอพยายามให้ความสัมพันธ์ของเธอกับเขาคงอยู่ แม้จะต้องสละค่านิยมส่วนตัวที่รักและทนุถนอมนั้นเสีย เดี๋ยวนี้เธอไปโบสถ์เฉพาะวันอาทิตย์ที่สำคัญสำคัญ และเขาไม่มีโปรแกรมไปไหน เธอไม่ได้ติดต่อกับเพื่อนที่เคยแบ่งปันประสบการณ์ชีวิตทางศาสนาซึ่งกันและกัน เธอยอมให้กิจกรรมสนุกสนานทางสังคมครอบงำจนกระทั่งหมดไฟที่จะทำงาน เธอละทิ้งตัวเองที่แท้จริงที่มีคุณค่าตามพระประสงค์ของพระเจ้า ตลอดเวลาหลายเดือนเธอต่อสู้กับปัญหาที่เกาะกินหัวใจอยู่ ไม่รู้จะตัดสินใจอย่างไร เลิกกับเขาหรือ เธอรู้สึกหมดเรี่ยวแรง เมื่อเครื่องลงที่สนามบินฮาริเฟก เธอก็เข้าร่วมรับประทานอาหารในงานเลี้ยงต้อนรับกับเพื่อนๆ ที่ไปดูสิงโตทะเล ต่อมาก็มีการเปลี่ยนเครื่องบินเป็นเครื่องบินเล็กเหมาลำ บินไปที่อ่าวเซนต์ลอเรนซ์ แม้ว่าข้างล่างจะมืด แต่ก็ยังมองเห็นน้ำแข็งลางๆ ที่อยู่ด้านล่าง แล้วเธอก็เริ่มจินตนาการ สนทนากับลูกสิงโตทะเลซึ่งยังไงยังไงก็คิดว่ามันอยู่แถวนั้น เธอบอกกับพวกมันว่ากำลังเดินทางมา และตื่นเต้นเหลือเกินที่มีโอกาสมาเยี่ยมเยียนพวกมัน ในที่สุดเครื่องบินก็ลงที่หมู่เกาะแมกดาเลน ซึ่งพวกเธออยู่ที่นี่ตลอดห้าวันในโปรแกรม คืนนั้นเธอหลับยากเหลือเกิน แม้เขาจะให้ที่พักเป็นโรงแรมใหญ่และสะดวกสบายในเมืองแคปโอมัวเลสก็ตามที ในที่ประชุมปฐมนิเทศ เธอต้องหักห้ามใจเป็นอย่างมาก เมื่อเขาบอกเธอว่ายังจะออกไปที่น้ำแข็งไม่ได้จนกว่าจะถึงเที่ยวบ่าย เช้านั้นเธอก็เลยเดินชมเกาะไปรอบๆกับสตรีที่น่ารัก ชาวมาเดไลนอต ซึ่งเธอบอกว่าครอบครัวของเธอมีความสัมพันธ์กับไบรอันเดวิสมานาน เธอถ่ายรูปบ้านที่ทาสีสวยสดงดงาม เรือจับกุ้งที่มีหิมะเกาะเต็ม ประภาคารและหน้าผาสีแดงตลอดแนวฝั่ง เกาะซึ่งมีหิมะขาวโพลน ในที่สุดก็ถึงเที่ยวของเธอ เธอนั่งเฮลิคอปเตอร์ไปที่น้ำแข็ง เพื่อนผู้โดยสารมีผู้หญิงห้าคน แต่ละคนจดจ่อกับสิ่งที่อยากเห็น แทบจะกลั้นหายใจทีเดียว ต่างคนต่างหัวเราะ ขณะที่พวกเธอต้องสวมชุดสำรวจสีส้มสด เถอะทะ แล้วแนะนำตัวเองท่ามกลางเสียงใบพัดเฮลิคอปเตอร์ ไม่นานเฮลิคอปเตอร์ก็พาพวกเธอออกเดินทาง เกาะไกรสโตนเหยียดยาวสงบนิ่งอยู่ข้างล่าง แล้วก็มาถึงส่วนที่หิมะปกคลุมขาวโพลน เธออธิษฐานขอให้การเดินทางครั้งนี้มีความสุข มีความปลอดภัย เสร็จแล้วก็หันหน้าไปมองเพื่อนร่วมทางแต่ละคน แอนนาและชาร์ลอต สตรีชาวเยอรมันที่สุภาพ ทั้งสองมองหน้าเธอแล้วยิ้ม ซ้ายมือเป็นแอน และขวามือเอลลี่ ทั้งคู่หน้าตาสดใสเพราะความตื่นเต้น ขณะที่เครื่องล่อนไปตามแนวน้ำแข็งด้านล่าง เธอมองดูตลอดเวลาทีเดียว จดจ่ออยากเห็นจงอยปากสีดำของสิงโตทะเลตัวแรก ที่โผล่ออกมา ขนลุกซู่ ในที่สุดเธอก็ได้เห็นจริงๆ เธอเพ่งไปที่สิงโตทะเลตัวแรก ความรู้สึกอัศจรรย์ท่วมท้นจนน้ำตาเอ่อมองอะไรไม่ถนัด เงยหน้าเหลือบมองแอนนาก็เห็นน้ำตานองหน้าเหมือนกัน ขณะนั้นแนนอุทานขึ้นและเอลลี่จับแขนเธอและบีบแน่นเธอก็บีบตอบ พอเครื่องลงจอดลูกสิงโตทะเลตัวเล็กๆไต่ขึ้นมาบนสันน้ำแข็งใกล้ๆเธอเหมือนจะยิ้มราวกับว่าคอยการมาของพวกเธอ ออกจากเครื่องพวกเธอก็ทำตัวเหมือนเด็กอนุบาลคลานด้วยท้องกระดึบกระดึบไปบนน้ำแข็งทำท่าเหมือนกับสิงโตทะเล เธอรู้สึกว่ากระแสไฟแห่งความสัมพันธ์ระหว่างเธอกับสัตว์ที่น่ารักเหล่านี้แรงเหลือเกินอากาศเต็มไปด้วยแสงแห่งความไร้เดียงสาความบริสุทธิ์ของมัน ทันใดนั้นเอง เธอก็ได้อยู่ต่อหน้ากับสิงโตทะเลสีขาวดุจหิมะตัวหนึ่งเธอค่อยๆถอดถุงมือออกแล้วยื่นมือไปแตะมัน มือจมหายเข้าไปในขนอ่อนนุ่มของมัน สายตาของเธอซึมหายไปในดวงตาสีดำสดใสของมัน เธอเริ่มพูดกับสิงโตทะเลแต่จริงๆแล้วคำพูดของเธอไม่มีความจำเป็นเลย ขณะนั้นเธอรู้สึกเหมือนว่าได้อยู่ในหัวใจของจักรวาลแล้ว มาจากโลกแต่ต้องหลุดลอยจากโลกหลุดจากกรอบของเวลาไร้น้ำหนักไม่มีอุณหภูมิร้อนหนาวไม่มีแสงสีเสียงใดๆเจ้าสัตว์โลกที่สมบูรณ์แบบอยู่ตรงหน้าเธอเป็นฝีพระหัตถ์ใหม่ๆขององค์พระผู้เป็นเจ้าได้ปลดปล่อยเธอให้เป็นอิสระแล้ว เสียงนี้มาจากไหนใกล้หรือไกลก็ไม่รู้ดังแว่วมาจากในโลกที่เธอกำลังล่องลอยอยู่ เราจะให้ใจใหม่แก่เจ้า และเรา จะบรรจุจิตวิญญาณใหม่ไว้ในเจ้า เราจะนำใจหิน ออกไปเสียจากเนื้อของเจ้า และจะให้ใจเนื้อแก่เจ้า เธอเดินทางมาครั้งนี้ก็หวังไว้ว่ารูปถ่ายจะไปช่วยชีวิตของเจ้าสิงโตทะเลเพราะความบริสุทธิ์ไร้เดียงสาของมัน แต่ความจริงลูกสิงโตทะเลพันพินตัวเล็กๆกลับฟื้นความไร้เดียงสาของเธอกลับมา ทันใดนั้นเองเธอก็รู้สึกว่า มีกำลังพอที่จะแสวงหาตัวเองอย่างแท้จริงได้ภาระที่หนักอึ้งบนบ่าก็ดูเบาแรงลงรู้สึกสบายกายสบายใจเบาปลอดโปร่ง จำไม่ได้ว่านอนอยู่ที่นั่นนานเท่าไหร่แล้วเสียงกระทบของกล้องกับน้ำแข็งก็ทำให้เธอระลึกขึ้นได้ว่าตัวเองมีหน้าที่ต้องทำ เธอคลำหากล้องรู้สึกมือทั้งเย็นและชาพยายามถ่ายรูปเพื่อนใหม่เจ้าสิงโตทะเลที่น่ารักตัวนี้และตัวอื่นๆที่อยู่ในบริเวณนั้น พวกเธออยู่บนแผ่นน้ำแข็งกับสิงโตทะเลประมาณหนึ่งชั่วโมงค่ำวันนั้นเธอมีความสุขกับเพื่อนๆร่วมทางที่ได้เห็นสิ่งอัศจรรย์ หลายวันต่อมาหลังจากกลับมาบ้านแล้ว เธอพบชายคนหนึ่ง ที่เธอเห็นว่าเธอไม่เหมาะกับเขาเธอร่ำลาเขาอวยพรเขาแล้วเธอกับเขาก็แยกทางกัน เดี๋ยวนี้เธอมีชีวิตแบบที่คิดว่าพระเจ้าพอพระทัยให้เป็นคือมีใจใหม่ใจที่ได้กลับคืนมา พระเจ้าหนูน้อยสิงโตทะเลขาวดุจหิมะบนแผ่นน้ำแข็งอันไกลโพ้นนำความคิดนี้จุดชนวนให้เธอ คุณผู้ฟังครับ พระเจ้าทรงสร้างสิ่งต่างๆ ด้วยฝีพระหัตถ์อันปราณีตงดงามของพระองค์ เพื่อให้เราผู้เป็นมนุษย์ดูแลรักษา และเหนืออื่นใด พระเจ้าทรงสร้างจิตใจใหม่ที่เต็มไปด้วยความรัก ความสุข และความเมตตาให้กับเรา เข้าใกล้พระองค์ มองดูสิ่งต่างๆที่พระองค์ทรงสร้างให้เราด้วยความสุข และเราจะรู้ว่าบางปัญหาพระองค์ทรงเตือนสติให้เราเริ่มต้นใหม่ แล้วเราจะพบกับความสดใสอันเหลือเชื่อจากองค์พระผู้เป็นเจ้า อย่าลืมกดไลค์และส่งต่อเรื่องราวดีๆนี้ไปให้กับคนที่คุณรัก ขอพระเจ้าอวยพระพรนะครับ